ファイヤー？
Soldier 11 ทหารที่ทำภารกิจต่างๆของทางการทหาร คอยยับยั้งการขยายตัวของ Hollow และฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด ทั้งปราบปราม Ethereal โจรหรือทหารหนีทัพทหารกบฏ Zhuyuan ตำรวจจากทีมปฏิบัติการพิเศษสืบสวนคดี คอยดูแลความสงบเรียบร้อยภายในเมือง New Eridu Hoshimi Miyabi หน่วยปฏิบัติการพิเศษ Hollow Section 6 หน้าที่หลักคือการปราบปราม Ethereal และสังเกตการเปลี่ยนแปลงต่างๆใน Hollow ฟังดูแล้วเหมือนตัวอย่างที่ผมยกมานั้นจะเป็นการคุ้มครองดูแลผู้คนที่อาศัยในเมือง New Eridu ต่างก็ทำเพื่อเมือง New Eridu กันทั้งนั้น และจริงๆก็ยังคงมีหน่วยงานอื่นๆอีกที่ช่วยกันปกป้องผู้คนภายในเมืองนี้ งั้นทำไมทั้งๆที่ทำหน้าที่เหมือนๆกัน แต่มีหลากหลายหน่วยงานจัง แล้วหน่วยงานต่างๆของไวฟูพวกเราเนี่ยเชื่อมโยงกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบ ไปดูกัน ก่อนที่เราจะมาทำแกะเชื่อมโยงกัน ผมจะให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกับหน่วยงานต่างๆกันก่อน เริ่มจากภาพกว้างที่สุด เมือง New Eridu นั้นปกครองโดยองค์การบริหารส่วนเมือง New Eridu โดยองค์การบริหารนั้นได้แต่งตั้งหน่วยงานสำหรับการตรวจสอบและป้องกัน Hollow ออกมา 3 หน่วยงาน เท่าที่ผมรู้ในปัจจุบันนะ หน่วยงานแรกคือกองกำลังป้องกัน New Eridu หรือ New Eridu Defense Force สำหรับหน่วยงานนี้ก็คือทหารนั่นแหละ โดยที่ผมทราบคือกองกำลังป้องกันจะแยกออกเป็น 3 หน่วยงานย่อย 1. Diamond Division เป็นกองกำลังป้องกันภายในเมืองต่อสู้กับเหล่าอันธพาลติดอาวุธ 2. Crystal Bell Division เป็นกองกำลังเพื่อสำรวจและบุกเบิกพื้นที่ใหม่ๆภายใน Hollow ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า 2 หน่วยงานเนี่ยไม่มีแล้ว เพราะกองกำลังทั้งสองได้พังพินาศโดยเหตุการณ์ภัยพิบัติ Hollow Zero ที่เกิดขึ้นในเมืองเก่าล่มสลาย ส่วนหน่วยงานที่ 3 ก็คือ Obsidian Division อันนี้จะคุ้นๆกันบ้างใช่ไหม อ้างอิงตามที่นิโคลได้บอกกองกำลังป้องกันในตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่ Obsidian Division เท่านั้น หน้าที่หลักๆของ Obsidian Division ก็คือ คอยกำจัดและสังเกตภัยต่างๆ ที่คอยมาทำร้ายเมือง New Eridu ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Hollow Ethereal หรือคนที่มีความประสงค์ร้ายต่อพลเรือนในเมืองสำหรับ Obsidian Division นั้นมีทีมแบ่งออกมาอีก เท่าที่เรารู้ตอนนี้ก็มีเพียงแค่ทีมเดียว นั่นก็คือหน่วยจู่โจม Obol Squad นั่นเอง และแน่นอนสมาชิกเนี่ยเราก็จะรู้จักกับ Soldier 11 แต่ก็จะมีคนอื่นๆอีกอย่างเช่น Trigger หัวหน้าทีมมากัส ซีดที่มีการกล่าวถึงในเนื้อเรื่อง และก็อาจจะมีคนอื่นๆอีก หรือหน่วยงานอื่นๆอีกที่เราจะได้ทำความรู้จักกันในอนาคต หน่วยงานที่ขึ้นตรงกับองค์การบริหารหน่วยที่ 2 นะครับ ก็คือกองกำลังรักษาความมั่นคง New Eridu ให้มองง่ายๆเลยก็คือเป็นกรมตำรวจนั่นเอง มีหน้าที่ดูแลประชาชน คุ้มครองความปลอดภัย อำนวยความสะดวกต่างๆ กองกำลังรักษาความมั่นคงก็จะมีทีมย่อยออกมา ก็คือทีมปฏิบัติการพิเศษสืบสวนคดี สมาชิกที่คุ้นหน้าคุ้นตากันก็จะมี Zhuyuan ชิงยี่ เซต แล้วก็เจน สำหรับหน้าที่ของทีมนี้เนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับ ก็คือการทำคดีความต่างๆที่เกิดขึ้นภายในเมืองนั่นเอง หน่วยงานต่อมานะครับที่ขึ้นตรงกับองค์การบริหารหน่วยที่ 3 นั่นก็คือ Hollow Investigative Association หรือ HIA ที่เราใช้บริการในการฟาร์มของหรือไต่หอกันอยู่ทุกวันนั่นเอง HIA เป็นหน่วยงานตัวแทนให้คนทั่วไปเข้ามาเป็นนักสำรวจ และรับภารกิจเพื่อทำงานสำรวจใน Hollow หรือต่อสู้กับ Ethereal ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าเทียบกับโลกแฟนตาซีเนี่ยก็จะเหมือนกิลด์นักผจญภัย HIA จะประกาศคำขอการสำรวจ Hollow Zero ออกมาเป็นประจำ และจะมอบค่าตอบแทนรางวัลใหญ่ให้แก่ผู้ที่ทำคำขอได้สำเร็จ คำขอของ HIA นั้นจะแบ่งออกเป็นประเภททั่วไป คือการกู้ภัย เก็บข้อมูลสังเกตการณ์ ตรวจสอบ Companion Hollow ส่วนประเภทพิเศษคือควบคุมการตื่นตัวของ Hollow คำขอทางการและภารกิจล่าหัว Ethereal การที่นักสำรวจสามารถทำคำขอพิเศษได้สำเร็จนั้น ก็จะมีโอกาสได้เฉิดฉายในวงการและกลายเป็นฮีโร่ได้ ในตอนนี้เราก็ได้ผ่านมา 3 หน่วยงานแล้วนะครับ ก็คือ 1. กองกำลังป้องกันเมือง 2. กองกำลังรักษาความมั่นคง 3. HIA นะครับ และทีนี้ผมจะมาพูดถึงหน่วยงานที่ผมคิดเอาเองนะครับว่ามันคือหน่วยงานอิสระ เพราะว่าในเกมยังไม่มีหลักฐานว่าหน่วยงานดังต่อไปนี้เนี่ยขึ้นตรงต่อองค์การบริหารส่วนเมือง New Eridu หรือเปล่า หน่วยงาน Hollow Affair and Neutralization Department ชื่อยาวจังวะ หรือหน่วย HAND สำหรับหน่วยงานนี้เรายังมีข้อมูลไม่เยอะมากนะครับ แต่เรารู้ว่าหน่วยงานนี้ได้มีทีมแยกย่อยออกมา นั่นก็คือ Hollow Special Operation หรือหน่วยงานปฏิบัติการพิเศษ Hollow Special Operation หรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษ Hollow มีหน้าที่สอดส่อง Hollow และกำจัด Ethereal เป็นหลัก ซึ่งหน่วยงานปฏิบัติการพิเศษ Hollow นี้ก็จะมีอีกหลาย section เลย เท่าที่เรารู้จักในตอนนี้ก็คือ Section 6 ที่มีสมาชิกประกอบไปด้วยแฟนของผมเองครับ Hoshimi Miyabi แล้วก็หม่าม้าของผมนะครับซึกิชิโร่ยานากินะครับ น้องสาวนะครับโซคาคุ แล้วก็อาซาบะฮารุมาสะ ครับ ต่อมาก็จะเป็นสถาบันวิจัย White Star ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยผมยังไม่ทราบมาก ผมรู้แค่เพียงว่าสถาบันวิจัยเนี่ยทำการบันทึกตรวจสอบสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นภายใน Hollow ส่วนคุณเรที่เรามารับเพชรบ่อยๆเนี่ยเขาก็อยู่ White Star เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลของ White Star นะครับ รู้แค่นี้เลย และแล้วก็มาถึงจุดสำคัญของคลิปนี้กันแล้วนะครับ นั่นก็คือความข้องเกี่ยวกันของหน่วยงานทั้งหมดที่ผมว่ามา ตอนนี้ก็จะให้ทุกๆคนเนี่ย มาเลยครับ มารวมตัวกันเลยที่แคมป์ Scott Outpost ครับ Scott Outpost นั้นเป็นค่ายทหารด่านหน้าที่ตั้งอยู่บริเวณระหว่างชานเมือง และบริเวณด้านหน้าของ Hollow Zero เป็นค่ายที่มีจุดประสงค์เพื่อติดตามสถานการณ์ต่างๆใน Hollow Zero ควบคุมไม่ให้มีการขยายเกิดขึ้น และดูแลรักษาหอคอยชิยู ซึ่งหอคอยชิยูเนี่ย ถ้ามีโอกาสไว้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าบทบาทของหอคอยชิยูมันคืออะไร กดติดตามช่องนี้ไว้ก่อนได้เลยนะ และด้วยจุดประสงค์ของ Scott Outpost นี่แหละทำให้หน่วยงานทั้งหมดที่ผมกล่าวมาในคลิปนี้ มารวมตัวติดต่อประสานงานหรือทำงานกันที่นี่เลย ไม่ว่าจะเป็นกองกำลังป้องกันเมือง หรือ Soldier 11 ก็เคยมาให้เราเห็น กองกำลังรักษาความมั่นคง บางครั้งก็มีการคุ้มกันให้กับนักวิจัยสถาบัน White Star หรือคุ้มกันนักสำรวจจาก HIA ได้มีความร่วมมือกันจากหน่วย HAND ที่มีการส่งคนมาทำงานที่นี่เลย HIA กับ Scott Outpost นั้นมีการติดต่อประสานงานกันบ่อยครั้งมากๆ เพราะต้องมีการส่งต่อคำขอและความคืบหน้าหรือข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Hollow Zero ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยทุกหน่วยงานก็ติดต่อกันไปมาอยู่ตลอด เพราะว่าทุกคนต่างก็ทำเพื่อปกป้อง New Eridu ที่เป็นปราการด่านสุดท้ายของมนุษยชาติ และอาจจะมีหน่วยงานอื่นๆอีกที่เกมยังไม่ได้เปิดเผยนะครับ ผมหวังว่าตารางที่ผมทำมานี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจโครงสร้างอย่างง่ายๆของเหล่าผู้พิทักษ์เมือง New Eridu กันนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและติดตามคลิปต่อไปที่จะมาในอนาคตด้วยนะครับ ขอบคุณ สวัสดี แล้วเจอกัน บ๊ายบาย